ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสุภาวดีด้วงมา โรงเรียนบ้านบึงตะโก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นางสาวสุภาวดีด้วงมา เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนา อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านสาหร่ายวิทยา อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงิน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลและความภาคภูมิใจ ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิชาภาษาไทยสูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติ ผลการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ผู้ขอรับการประเมิน แสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู และปฏิบัติตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึง จารีต ประเพณี วัฒนธรรมของชาติ ท้องถิ่น หรือชุมชน มีจิตสาธารณะ และจิตบริการ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาวิชาชีพ และบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจสนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ และสังคม ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ขอรับการประเมินมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และการดำรงชีวิตของตน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้ขอรับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริม การใฝ่รู้ ค้นหา และสร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ผู้ขอรับการประเมินมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ และปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์ ผู้เรียนมีคุณภาพทั้งผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะของผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะ และพัฒนาผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม ผู้ขอรับการประเมิน มีหลักการในการทำงานเป็นทีม และมีการพัฒนาทีมงานอยู่เสมอ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมิน มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา เช่น งานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน และงานบริหารงบประมาณ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้ขอรับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ท่านได้เสียสละเวลาเพื่อการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ